อย่าลืมมาเข้าฝันลูกช้างคืนนี้นะจ๊ะพระคุณ อันเนี้ยแกงเทโพแกงส้มรวมกันนะเพคะ เสร็จแน่พวกแก
โทรทัศน์เจเสียแน่เลย เจพอแล้วพอแล้ว
ฉันจะเป็นคนตัดไฟเอง
เจ้าสาวแสนสวยไปแต่งงานกับพี่มหาเศรษฐี พอมือลอยอย่างนี้ก็เลยกลายเป็นหมาเห่าเครื่องบิน
ถ้าหล่อนยังไม่รู้จักปรับปรุงตัวในเรื่องของการแสดงแล้วก็ เธอเตรียมตกงานได้เลย
เมียฉันไปเป็นผัวของคนอื่น
ผัวฟ้าไปเป็นเมียคนอื่นเขารับไม่ได้
ผู้หญิงกับผู้ชายก็เกิดมาคู่กันอยู่แล้วแต่เกิดมาคู่กับกระเทยคือมึงได้จังใด
น่ารักเขาหนุ่มก็มากันสองคนเจ๊ก็มากันสองตัวสองคนสองคนค่ะ
ทัพทิมประจำตระกูลของข้า ยังไงก็ต้องตามกลับมาให้ได้
เจ้านายคะมือปืนมาแล้วนะคะ
โอ้มึงไม่ต้องกระซิบแล้วอะไรอย่างนี้เฮียยืนพูดตรงนู้นก็ได้อีจัด
เข้าท่า
มึงจะยิงทำไมวะ
น้ำมันหมดอ่ะ
น้ำมันหมด
ตอนนี้พวกผมอยู่ที่ไหนกันล่ะครับ
อัญมณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านได้หายไปจากนั้นฟ้าพิโรธชาวบ้านก็ล้มหายตายจากไป
ถ้าเกิดมันไม่สำเร็จฉันก็อดได้ผัวได้งานนี่
ยิงถล่มพวกมาเลย ยิงดิยิงเลย
พรุ่งนี้ก็เป็นพิธีสำคัญแล้วถ้าหากพวกเขาหนีไปจะทำยังไงเนี่ย
อ้าวมึงโยน
นั่นแหละโยน
มึงนั่นแหละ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 
ต่อไปกูมีเรื่องสารภาพกับมึงกางเกงในสามตัวกูขโมยมาใส่
กางเกงในสามตัวที่เป้าแตกอันนี้ ความเร็วชั่วกระยำอยู่ในตัวอีเจหมดเลยกระเทยเทา
ขอโทษค่ะ
ผมเป็นนักร้องผมเป็นนักร้องเพลงร็อก วันนี้โดนล็อก เลยไม่ได้ตะโกนโดนเขาล็อกห้องชาวร็อกต้องกระโจนเหตุผลที่โดนเพราะค้างค่าเช่าสามเดือน
ค่าเช่าห้องสามเดือน
เจ๊ทั้งสวยจิตใจก็ดีให้โอกาสพวกเราสักครั้งนะเจ๊นะ
หยวนหยวน